Never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of.
ต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแลกกิจกรรมจิ๊กซอว์กันนะครับ ของเดือนธันวาถึงเดือนมกรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมรอบนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็แรกนะครับก็จะเป็นนักเตะปีพิเศษนะครับเบสยี่สิบบวกห้าถึงบวกแปดนะครับ จะใช้จิ๊กซอว์ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ โดยประสบการณ์ที่เปิดมานะครับ ก็ ก็มีลุ้นอยู่ประมาณสักประมาณสี่ร้อย ไม่สิประมาณสองร้อยถึงอ่า หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ ก็นะครับชิ้นต่อไปก็จะใช้สองร้อยสิบชิ้นนะครับ ก็จะมีนักเตะ Legend อ่า World Best แล้วก็นักเตะแมนยูนะครับ แล้วก็ Ultimate Best อ่าการ์ดใบนี้มันก็จะรวมๆกันนะครับ จากที่เปิดมาก็จะเป็น World Best ออกมากกว่านะครับ ก็ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น อ่าใช้จิ๊กซอว์ทั้งหมดสองร้อยสามสิบชิ้นนะครับ จะเป็นแพ็ค World Best ครับล้วนๆ แล้วก็ลุ้น ยู บี ยู แอล นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะใช้จิ๊กซอว์ทั้งหมดสองร้อยหกสิบชิ้นนะครับ ก็จะเป็นคัดนักเตะ World Best นะครับห้าชื่อจากราคานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างก็ต้องเริ่มจากโรนัลโดแล้วนะครับ ว่าโรนัลโดนี่แพงสุดสำหรับปี World Best นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่า เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเทลลี่อองลีนะครับ เออยู่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วครับ ก็เป็นเทลลี่อองลีนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองพันเก้าร้อย นะครับ สามพัน เอ็ม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแม็กซี่นะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ เก้าร้อย เอ็ม ถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม แล้วครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม นะครับ โดยประมาณ ก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโรนัลโด ตอเรสนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ สรุปแล้วนะครับว่าคัดห้าชื่อของ World Best นะครับ มันจะมีโอกาสได้ต่ำสุดก็คือ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ก็มากสุดก็เป็น เจ็ดพัน เอ็ม นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเป็น World Best ดีกว่า สองร้อยสามสิบ ชิ้นนะครับ จำนวน สาม ใบนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากใบแรกนะครับ ก็ ขอให้ได้มากกว่าประมาณพัน พันห้าขึ้นแล้วกัน มาเปิดครับผม ก็โอเคครับ ได้เป็นเทอรี่อองลีนะครับ เป็น เอ่อ Ultimate Base นะครับ ราคา หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สองกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ ไอ ดี ที่สองนะครับ ก็แลกเหมือนเดิมครับ สองร้อยสามสิบ ชิ้นมาครับ ใบที่สอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไร ก็ขอให้ได้มากกว่าประมาณ พันห้าร้อย ขึ้นแล้วกันเนาะ ก็โอเคครับ ได้เป็น ฟอร์นันโด ฮีโร่ นะครับ สามพันแปดร้อย เอ็ม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่สามต่อเลยดีกว่านะครับ เอาครับ เอ่อ เรามาอยู่กับ ไอ ดี ที่สามกันต่อเลยดีกว่า โอเคครับ ใช้จำนวน สองร้อยสามสิบ ชิ้นของจิ๊กซอว์นะครับ แลกเหมือนเดิมก็มาดูกันนะครับว่าใบที่สามเราจะได้อะไร ก็ขอให้ได้มากกว่า พันห้าร้อย ขึ้นแล้วกันนะครับ เหมือนเดิม มาครับ เปิด ก็โอเคครับ ใบสุดท้ายก็ได้ราคาประมาณ แปดร้อย เอ็ม ก็ยังดีนะครับ ว่าดีกว่าได้สีคงซีแมนเนาะ เอาละครับ ก็จบการเปิด อ่า การ์ดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ปีใหม่ที่ผ่านมาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็อยู่แถวบ้านนะครับ ก็อยู่ไปฟิวเจอร์ไปดูคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตของมีของโนโมเทีย ของพี่ปั๊บโปเตโต้อย่างเงี้ย งั้นวันนี้เราต้องลาไปก่อนดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการีน่านะครับ ที่ให้ของขวัญปีใหม่มานะครับ ได้เป็นเทอรี่อองลีด้วย เป็นฮีโร่ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบถูกใจก็ช่วยกดถูกใจและ ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ